ทำบุญแล้วจะได้บุญหรือไม่ เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย คำว่าบุญสำหรับคนไทย ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำในพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจมาหลายชั่วอายุคน บุญคือพลังแห่งความดี ที่เราสร้างขึ้นด้วยกาย วาจาและใจ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา ทุกการกระทำที่ตั้งอยู่บนความเมตตา และความเสียสละ ล้วนเป็นหนทางก่อให้เกิดบุญทั้งสิ้น บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกล แต่คือความสุขสงบที่เราสัมผัสได้ทันทีในใจ ยิ่งทำบ่อยๆ ใจก็ยิ่งสว่าง สะอาดและมั่นคง เป็นเสบียงให้เราก้าวพ้นความทุกข์ในชีวิตไปได้อย่างงดงาม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ในแผ่นดินไทย มีครูบาอาจารย์ ผู้เป็นดั่งแสงสว่างนำทางจิตใจอยู่มากมาย และหนึ่งในนั้นคือ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี พระผู้มีเมตตา และเปลี่ยนไปด้วยคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งท่านเป็นศิษย์สำคัญของหลวงปู่มั่น ปริสุทธโธ และสืบทอดแนวทางวัดป่าที่เข้มข้นในด้านการภาวนา หลวงตามหาบัวมิได้เพียงแค่สอนเรื่องการปฏิบัติธรรมเท่านั้น หากแต่ยังชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของศรัทธา ความเพียร และการรู้จักเสียสละเพื่อผู้อื่น คำสอนของท่านมักเต็มไปด้วยความจริงแท้ ตรงไปตรงมา บางครั้งก็เคร่งขรึม เพื่อให้ผู้ฟังตื่นตัว บางครั้งก็แฝงอารมณ์ขันที่แยบคาย แต่ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ล้วนพาใจคน ให้หันกลับมาสำรวจตนเอง เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต และมุ่งสู่การพ้นทุกข์ เพราะบุญเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูด ความเจริญมาสู่ชีวิต เป็นต้นเหตุแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต ถ้าบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมากอุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อนกำลังลงหรือหมดบุญ บาปที่เคยทำไว้ ก็จะได้โอกาสส่งผล ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆนานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความสุข หมดอำนาจวาสนา เสียชื่อเสียงเกียรติยศ แม้คนที่รักกันก็หมดรัก แม้ทรัพย์ที่มีอยู่น้อยนิดก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ฉะนั้นการจะมีทรัพย์สมบัติทุกอย่าง และความสุขสมบูรณ์ในชีวิตจะต้องมีบุญที่มากเพียงพอ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใด ล้วนต้องอาศัยบุญทั้งนั้น ไม่ว่าจะอยู่แบบพอมีพอกิน หรือคิดจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือพระเจ้าจักรพรรดิ แม้กระทั่งปรารถนาที่จะหมดกิเลส บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันต์ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องมีบุญถึง บารมีถึง ถึงจะดำรงอยู่ในสภาวะนั้นได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ด้วยเหตุนี้เราจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะสั่งสมบุญ เพราะบุญคือเบื้องหลัง ความสุขความสำเร็จในชีวิตทุกระดับอย่างแท้จริง แชร์เรื่องบุญไปก็ได้บุญ บุญและทานที่บังเกิด มีการส่งผลต่อ ขอให้เป็นอภิมหาบุญ ขอให้ผู้ที่ส่งมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่จน ปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ ขอให้ผลบุญนั้น เห็นผลทันตาด้วยเทอญ สาธุ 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 จิตของผู้มีบุญมาก มีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตน และบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิต ขึ้นอยู่ตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้น ที่ได้มา ที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันคือผลแห่งกรรมอันเป็นสมบัติของเราเอง สอง ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้น ก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการ ตามกำลังของฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลกต่อสังคมอย่างมากมายมหาศาล สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิดล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน ห้า รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต หก อดทนได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานความเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน ความอดทนมีความสุข เจ็ด สงบได้ เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเปลี่ยนสภาพให้เป็นคนที่สงบใจ สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวาย สับสนวุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็ทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปด ปล่อยวางได้ปล่อยวาง เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักกาลเทศะ การวาง ตามกำลังของบุญ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก้า รู้ได้ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความตื่นรู้ เบิกบาน ตามกำลังของบุญฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความเป็นอิสระเต็มที่ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที โอวาทธรรมคำสอน พ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพแข็งแรงมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สาธุ